สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับสู่ช่องของเกดนะคะ วันนี้เกดก็จะพาทุกคนมาทำลายเสื้อผ้าแบบใหม่กันค่ะ อันดับแรกให้กดเข้าไปในแอป ibisPaint เลยค่ะ เอ่อ แอปนี้เราใช้แบบฟรีนะ แล้วก็กดรูปบวก กดนำเข้ารูปภาพค่ะ โอเค พอมาหน้านี้แล้วนะคะ แล้วก็ให้เราเลื่อนหาไฟล์ที่เราโหลดมาเนาะ เป็นไฟล์แบบเสื้อผ้าที่เราโหลดมา เราเคยสอนไปแล้วนะคะ ในคลิปเก่าก็ไปย้อนดูกันได้นะ แบบละเอียดเลย โอเค อันนี้เราก็กดลงไปค่ะ แล้วก็มาหน้านี้กดยกเลิก จากนั้นก็ให้กดไปตรงเลขหนึ่งค่ะ เพื่อสร้าง layer กดไปตรงรูปบวกนะคะ แล้วก็เราก็จะได้ layer มาสอง layer แบบนี้ ก็จะมาแนะนำเครื่องมือคร่าวๆนะคะ รูปที่เป็นรูปแปรงนะคะ ก็จะเป็นหมวดเครื่องมือนะ ก็จะวันนี้เราจะใช้เป็นแปรงสีแล้วก็ถังสีค่ะ ต่อไปที่มันอยู่ใกล้ๆกันก็จะเป็นแบบพวกแปรงสีนะคะ ก็คือมันจะแบบมีพวกดินสอ แปรงสีน้ำ แล้วก็แปรง marker ต่างๆ เป็นรูปหัวใจก็มี เอ่อ อันที่มันเป็นสีส้มแล้วก็มีกุญแจแล้วก็คือเราต้องดูโฆษณานะคะ เพราะว่าเราใช้เป็นแบบฟรี ก็คือแบบฟรีมันจะเป็น ibisPaint สีน้ำเงินนะ พอเราดูโฆษณาเนี่ยมันก็จะใช้ได้ประมาณ สิบแปด ชั่วโมง ส่วนถ้าใครไม่อยากดูโฆษณาก็ไปซื้อ ibisPaint ที่มันเป็นสีดำนะคะ มันจะเป็นต้องเสียเงินซื้อ เออ แต่มันก็ไม่มีโฆษณา โอเค ต่อไปก็จะเป็นถังสีนะ คือเราแบบพูดไปทันแล้ว ภาพมันไปไวมากเลย ก็คืออันนี้ก็จะเป็นถังสีนะ ให้เราแบบเลือกสีได้ เอิมทุกเฉดสีเลยนะ โอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลย เดี๋ยวเรามาเลือกปากกา marker นะคะ เราจะใช้ปากกา marker แบบแข็งนะ เพราะว่ามัน มันสามารถขยายได้กว้างดี แล้วก็ระบายได้แบบสวยที่เราชอบ โอเค อันนี้เราเลือกสีมาแล้วนะ เราจะ อันข้างล่างมันก็จะปรับแบบความโปร่งใสหรือว่าแล้วก็ขนาดนะ ก็มันไม่ค่อยจำเป็นสักเท่าไหร่ แต่ว่าก็พูดให้ดูก่อนเพื่อจะนำไปใช้ ตรงนี้เราจะเลือกสีก่อนแป๊บนึงนะคะ ก็คือเลือกสีได้ตามใจชอบเลยจริงๆอะ แต่ว่าครั้งนี้เราเลือกเป็นสีดำนะ เพราะว่าอยากได้ดำชมพูหรือว่าเป็นพวกแบบเท่ๆหน่อย ก็จะใช้ถังสีราดไปเลยนะคะ เพราะว่าถ้าเราใช้แปรงมันก็นานเนาะ แต่บางแบบนะมันจะใช้ถังสีไม่ได้นะ มันจะไม่ค่อยละเอียด แต่ว่าแบบนี้มันจะเป็นแบบง่ายไง แล้วก็เรามาเก็บรายละเอียดด้วยแปรงนะ ส่วนไหนที่ถังสีมันไม่แบบระบายให้เราอะ แล้วก็เก็บให้หมดเลย ตอนนี้เราก็ระบายเสร็จแล้วนะคะ แล้วเราก็อยากจะเพิ่มลวดลายนะ เราก็กดไปที่ layer เลย แล้วก็กดตรงกล้องนะคะ เพื่อเพิ่มรูปภาพ ส่วนตรงนี้เราจะเออหารูปภาพของเรานะ รูปภาพอันเนี้ยเราวาดเองนะ ถ้าใครไปหาในพินอะ มันอาจจะแบบติดลิขสิทธิ์ได้ง่ายนะคะ แต่ว่าเราของเราอะใช้ภาพที่เราวาดเองนะคะ ก็หาเลย เดี๋ยวไว้ว่างๆเดี๋ยวเรามาสอนวาดภาพนะคะ เพื่อทุกคนแบบจะได้นำมาใช้เนาะ จะได้ไม่ต้องไปเอารูปในพินแล้วก็ Google โอเค นี่ นี่คือรูปที่เราวาดนะ ทั้งหมดเลย โอเค ได้มาแบบนี้แล้ว มันก็จะเออสามารถขยายได้ แล้วก็หดได้เป็น แล้วแต่เพื่อนๆ เพื่อนๆก็จับวางรูปนะคะ แล้วก็กดตกลงสีเขียว แล้วก็ดูว่ามันแบบเท่ากันหรือเปล่า ถ้ามันไม่เท่ากันก็ให้แบบกดตรงแบบอันเนี้ย layer แล้วก็กดตรงเคลื่อนย้ายตรงที่มันเป็นสีทิศอะ แล้วก็เคลื่อนย้ายเลย โอเค เดี๋ยวเราจะวางไว้ตรงกลางๆหน่อย ซึ่งตอนนี้เรางง แต่รูปนี้เรารู้สึกว่ามันไม่ค่อยตรงสักเท่าไหร่ เราก็ให้กดตรงกลางละกัน แล้วก็มันจะสามารถแบบเอียงรูปได้นะคะ แล้วก็พอใจแล้วก็ให้กดตรงติ๊กถูกนะ หลังจากนั้นก็มาแบบนี้แล้ว ถ้าหากว่าใครอยากเพิ่มแบบกิมมิค กิมมิค กิมมิคให้น้องแบบ เพราะว่ามันรู้สึกว่ามันแบบจมเกินไปอ่ะ มันกลืนกับผืนหลังมากเกินไป เราก็จะไปเลือกตรงฟิลเตอร์ แล้วก็เลือกตรงแบบเส้นขอบนะคะ แล้วก็ปรับความหนา เออ ถ้าจะปรับตามก็ปรับได้นะ ดูตามนี้เลย คือเราก็ปรับมั่วๆตามที่เรารู้สึกว่ามันสวย แล้วก็เลือกสีให้น้องเป็นสี เออ ขาวดีกว่า ก็ได้แล้ว หลังจากนั้นถ้ายังรู้สึกว่ามันยังโล่งไปก็ให้เพิ่มตัวอักษรได้นะคะ กดไปตรงเครื่องมือแล้วก็กดไปตรงตัวอักษรที่มันเป็นรูปคล้ายๆตัว ที อ่ะ โอเค แล้วก็กดไปตรงนี้แล้วก็เพิ่ม เพิ่มตัวอักษรเข้าไปนะ มันก็จะเป็นแบบนี้แต่ว่าเราลืมอัดตอนที่เราเลือกฟอนต์นะ ถ้าใครอยากเลือกก็กดไปตรงฟอนต์ได้เลยนะ มันก็จะมีคลิปของแบบคนอื่นที่สอนโหลดอยู่ก็ไปดูของเขา เออ อันนี้ที่เราลบไปเพราะว่าเรารู้สึกว่ามันไม่เข้ากับเสื้อเรา เพราะเสื้อเรามันเป็นเสื้อครอปไง แล้วมันตัวเล็กอะ แล้วเวลาที่เราใส่ตัวหนังสือมันก็จะทำให้ดูตัน สร้างเสร็จแล้วแล้วก็กดบันทึก พี เอ็น จี แล้วก็กดเข้าไปในเว็บ ZEPETO Studio เพื่ออัปโหลด กดไปตรงเสื้อที่เราทำเลย รอสักแป๊บหนึ่งแล้วก็กดอัปโหลด กดไฟล์ แล้วก็หารูปที่เราทำมาเมื่อกี้ กดเข้าไปก็จะได้มาเป็นแบบนี้ ก็ถ้าหากว่าพอใจแล้วก็กดตกลงเลย อันนี้คือเราไม่ค่อยพอใจเท่าไหร่เพราะว่ารูปอันนี้มันใหญ่เกินไปแต่ว่าขี้เกียจแก้แล้ว กดตกลง พอมาหน้านี้เราก็เคยสอนไปแล้วนะว่าให้ทำยังไงก็ไปดูได้มันก่อน ต่อไปเดี๋ยวเราจะพาไปดูไอเทมของตัวเองกัน ก็คือกดไปตรงซ้ายบนแล้วก็กดไอเทมของฉัน มันก็จะขึ้นมาแบบนี้ ก็คือคลิปก่อนนู้นก็มีคนถามว่าทำไมถึงแบบทางเกมไม่อนุมัติสักที ก็ให้ลองเข้ามาดูตรงนี้ก่อนว่าไอเทมของเราเนี่ยมันขึ้นว่าคำว่าไม่อนุมัติไหม คำว่าไม่อนุมัติก็คือมันจะเป็นตัวสีแดงๆก็คือมันจะไม่อนุมัติเรานะคะ เพราะว่าเราอาจจะทำผิดกฎของเขามั้ง แบบเอารูปผิดลิขสิทธิ์มาใช้อ่ะ เออ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นยอดขายของเราว่าจะได้เท่าไหร่ ก็เคยบอกไปแล้วนะ ถ้าเราขายได้ประมาณ ห้าพัน แซม มันก็จะสามารถแลกเงินได้เป็นร้อยกว่า ยู เอส อะไรสักอย่างจำไม่ได้แล้ว ถ้าจะไม่ผิดก็คือมันตีเป็นเงินไทยประมาณ สามพัน กว่าบาทได้ ก็สำหรับคลิปนี้ก็จบแล้วนะคะ ถ้าใครชอบก็กดไลค์กันด้วยนะ ก็ไว้ดูคลิปใหม่ละกัน